เดินมาซะเหนื่อยเลยค่ะคุณผู้ชม ขอแวะดับร้อนด้วยเฉาก๊วยที่เขาบอกว่าอร่อยที่สุดในเมืองมนุษย์ภพนี้ชาตินี้หาทานได้ที่นี่ที่เดียว ได้มาแล้วค่ะคุณผู้ชม ต้องคนก่อนนะคะ อืม อร่อยที่สุดในเมืองมนุษย์จริงๆด้วยค่ะ confirm ถึงแล้วค่ะจุดประทับใจที่ปลายทางของอาจารย์วิชา วัดพระธาตุหริภุญชัยวรมหาวิหาร ข้างนอกยังสวยงามขนาดนี้ เราไปชมความงามใกล้ๆกันเลยดีกว่าค่ะ
I had a dream last night, I didn't know which floor to get off on.
ก่อนที่จะไปไหว้พระธาตุหริภุญชัยนะคะ เราก็มาไหว้พระมหามุนีศรีหริภุญชัยกันก่อนค่ะ ซึ่งเป็นพระประธานของวัดนี้ค่ะ
All gone. I didn't understand, I didn't want to know.
ลำพูนคือเมืองพุทธ โดยแท้
At least I took a chance.
ผู้คนที่นี่เลื่อมใสศรัทธาในพระพุทธศาสนาเป็นอย่างมาก
Elevator goes up,
สะท้อนผ่านทางศิลปะในวัดวาอารามต่างๆค่ะ
and it just go with the flow till your feet are back on the ground. It's an endless ride. Sometimes it takes
นี่แหละค่ะพระธาตุหริภุญชัย ยิ่งมาดูใกล้ๆยิ่งสวยงามมากเลยค่ะ องค์พระบรมธาตุหริภุญชัยอยู่คู่กับเมืองหริภุญชัยมาช้านาน แถมยังเป็นพระธาตุประจำปีเกิดของปีรากาอีกด้วยนะคะ
องค์องค์ประกอบเนี่ยจะเอ่อเป็นเป็นแบบย่อมย่อม ไม่ไม่ไม่ใหญ่โตอะไรใช่ไหมครับเอ่อแต่ว่าเราสามารถที่จะเห็นถึงความสวยงามได้ตั้งแต่สมัยดั้งเดิมคือคือสืบทอดมาตั้งแต่สมัย พันสองร้อย ปีมาแล้วยังอยู่เนี่ยผมว่าสุดยอดฮะคนรักษา
องค์พระบรมธาตุแห่งนี้นับเป็นปูชนียสถานอันสำคัญยิ่งในล้านนาไทยสมัยโบราณ และนอกจากนี้ยังเป็นจอมเจดีย์หนึ่งในแปดแห่งที่สำคัญของประเทศไทยค่ะ การได้เดินทางออกมาท่องเที่ยววัดพระบรมธาตุหริภุญชัยแห่งนี้ นอกจากจะได้ทำบุญแล้ว เรายังได้เห็นวัฒนธรรมที่ยิ่งใหญ่จากเมืองเล็กๆที่จังหวัดลำพูนค่ะ และนี่ก็เป็นจุดประทับใจที่ปลายทางของศาสตราจารย์พิเศษวิชามหาคุณ แต่ว่ากิจกรรมยังไม่หมดเพียงเท่านี้นะคะ เราจะไปทำกิจกรรมเพื่อส่งเสริมการท่องเที่ยวให้ยั่งยืน จะเป็นอะไรนั้นคอยติดตามค่ะ
Intention.
มาถึงช่วงทำกิจกรรมดีๆกันแล้วค่ะ เพื่อส่งเสริมการท่องเที่ยวอย่างยั่งยืนนะคะ วันนี้ค่ะอิฟจะมาเรียนรู้การทำผ้ายกดอก ซึ่งเป็นเอกลักษณ์ที่สำคัญของจังหวัดลำพูนค่ะ เราไปดูข้างในกันดีกว่าว่าวิธีการทำผ้ายกดอกเป็นยังไงกัน ไปดูเลยค่ะ
Intention.
โอ้นี่ค่ะคุณผู้ชมผ้าฝ้ายยกดอกนะคะเป็นฝีมือที่ละเอียดละออมากเลยค่ะแหมเพื่อให้ทริปนี้ของอีฟสมบูรณ์แบบนะคะอีฟจะต้องขออนุญาตไปลองทำดูแล้วล่ะค่ะ
เอาเลยค่ะน้องอีฟ มาถึงถิ่นถึงที่อย่างนี้ต้องลอง
คุณยายสวัสดีค่ะ และนี่ค่ะคุณผู้ชมตอนนี้นะคะอีฟก็อยู่กับคุณยายบุญชุมค่ะผู้ริเริ่มนะคะกลุ่มการทำผ้าฝ้ายยกดอกนั่นเองที่จังหวัดลำพูนคุณยายคะอีฟอยากรู้จังเลยค่ะว่าเอกลักษณ์ที่สำคัญค่ะของจังหวัดลำพูนนะคะทำไมถึงเป็นผ้าฝ้ายยกดอกอะคะ
เขาเป็นสมัยปู่ย่าตายายเขาริเริ่มกันขึ้นมา ทำสืบต่อกันมาสมัยโบราณ
อืม ค่ะและการที่คุณยายมาริเริ่มอะค่ะในการทำกลุ่มผ้าฝ้ายยกดอกแบบนี้ค่ะมีที่มายังไงคะ
เพราะคนคนแก่มาก่อนเนาะว่างงานแล้วแก่ตัวแล้วทำอะไรไม่ไหวก็เลยมา
ค่ะ
หาทานพระครู
ค่ะ
ช่วยทำจัดอุปกรณ์อย่างทำขึ้นมาพวกยายเขาก็มาริเริ่มทำ
อืม
ทำกันขึ้นมา ก็ก็มาจนได้ถึงทุกวัน
ค่ะถ้าอย่างนั้นตอนนี้อีฟต้องให้คุณยายนะคะช่วยสอนอีฟทำผ้าฝ้ายยกดอกดูแล้วล่ะค่ะ
ดูนักเรียนคนนี้จะตั้งใจมากๆเลยนะคะเนี่ย ส่วนคุณครูก็ดูจะชื่นใจไม่น้อย ที่นักท่องเที่ยวหัวใจใหม่ ชื่นชมในวัฒนธรรมการทอผ้า
ที่มีชื่อเสียงที่สุดนะฮะก็คือผ้าไหมยกดอก ผ้าไหมยกดอกของลำพูนเนี่ยสวยมาก ซึ่งขณะนี้ยังทออยู่นะยังทออยู่ผมผมก็ไปเยี่ยม
โอ้โหคุณผู้ชมคะพออีฟได้มาสัมผัสเองนะคะกว่าจะได้ผ้าแต่ละผืนเนี่ยไม่ใช่เรื่องเล่นๆเลยนะคะและนี่ค่ะเป็นเอกลักษณ์ที่สำคัญของจังหวัดลำพูนใครที่อยากจะเห็นผ้าสวยๆดีๆแบบนี้ค่ะก็เข้ามาเรียนรู้เพื่อที่จะสืบสานส่งต่อไปให้รุ่นลูกรุ่นหลานของเราให้ได้เห็นต่อไปนะคะ เออคุณยายคะเหนื่อยมากค่ะ
เหนื่อยนะ
เมื่อกี้ไปเจอกับคุณยายมาแล้วนะคะตอนนี้อีฟก็มาอยู่กับคุณตาค่ะซึ่งตอนนี้คุณตากำลังกวักด้ายอยู่หรือว่าเป็นภาษาชาวบ้านที่เรารู้กันดีนั่นก็คือการปั่นด้ายนั่นเองงั้นอีฟก็ไม่รอช้าเลยอยากจะให้คุณตาช่วยสอนหน่อยค่ะ
คือจะต้องมี กวักนี่หนึ่งอันแล้วก็มีผ้าหนึ่งกำกว้างนี่ใส่กว้างๆเสร็จแล้วก็
ค่ะ
ต้องปั่นให้จนจบ
การปั่นด้ายนะคะก็ต้องทำแบบช้าๆค่ะชีวิตที่วุ่นวายในเมืองนะคะลองมาปั่นด้ายแบบอีฟดูนะคะรับรองได้เลยว่าจะทำให้มีสมาธิมากยิ่งขึ้นค่ะ และกิจกรรมดีๆวันนี้นะคะที่อีฟได้ทำร่วมกับคุณตาคุณยายที่กลุ่มทอผ้าผู้สูงอายุวัดต้นแก้วค่ะเป็นเอกลักษณ์ที่สำคัญของจังหวัดลำพูนนะคะคุณผู้ชมอย่าลืมนะคะหากมีโอกาสแวะมาที่จังหวัดลำพูนก็อย่าลืมมาอุดหนุนผ้าฝ้ายยกดอกของชุมชนที่นี่ค่ะนอกจากจะเป็นการส่งเสริมรายได้ให้กับผู้เฒ่าผู้แก่แล้วยังเป็นการสืบสานวัฒนธรรมของที่นี่ให้สืบต่อไปค่ะ
She's gone again.
วันนี้อีฟก็ประทับใจมากๆเลยค่ะกับการเดินทางท่องเที่ยวที่ลำพูนค่ะการเดินก้าวทีอย่างช้าๆนะคะทำให้เราได้เห็นโลกทัศน์รวมไปถึงได้เห็นศิลปะวัฒนธรรมของที่นี่ทำให้อีฟรู้สึกว่าอิ่มเอมใจมากๆเลยค่ะวันนี้อีฟต้องขอขอบคุณศาสตราจารย์พิเศษวิชามหาคุณนะคะที่แนะนำการเดินทางท่องเที่ยวดีๆแบบนี้ค่ะและวันนี้ค่ะหมดเวลาลงแล้วกับรายการ The Destination ประทับใจที่ปลายทางกลับมาเจอกันได้ใหม่ทุกวันอาทิตย์เวลา สิบเอ็ดโมงครึ่งทางช่องสถานีข่าว ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ที เอ็น เอ็น ยี่สิบสี่ วันนี้อีฟต้องขอตัวลาไปแล้วอย่าลืมนะคะคุณผู้ชมได้เดินทางออกมาท่องเที่ยวแบบนี้ก็ทำให้เราได้เห็นโลกทัศน์ที่กว้างขึ้นเที่ยวแบบหัวใจใหม่เมืองไทยยั่งยืนวันนี้สวัสดีค่ะ คุณยายใช้ระยะเวลากี่วันคะเนี่ยได้ผ้า
ห้าวัน
ห้าวัน
ห้าหรือหกวัน
ป๊าด หนึ่งผืนห้าถึงหกวัน
อ่าหนึ่งผืนน่ะค่ะ เมตรเมตรแปดสิบเซนอ่าอย่างนี้
หืม อร่อยเด็ดจริงๆค่ะ
So you see, you'll never be alone. Got this feeling I just can't let go. If you leave me.
อันนี้เขาเอาไว้ติดนะคะผ้าถุงค่ะหรือว่าเสื้อก็ได้นี่มีเสียงด้วย
Love you too. I want you, I need you. Love you too.